แต่ตาแดงมาย่างนะจ๊ะ พี่ต้องปรุงรสสองพันค่ะ เจ๊เหลืออะไรคะเจ๊เอาอะไร
โอ้ นี่
นี่มืออาชีพ
ของจริงมาแล้ว
นะครับนี่ไวมากๆครับปึ๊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 บเลย เอาไปขายไหนครับเอาไปขายไหนครับ
จังหวัดน่านค่ะอำเภอปัวค่ะ
ลืม คิดว่าลืมไหม
ลืมแล้ว
<laughs>
แกล้งเงินนี่นะ
โดนแล้ว
เอาอีก20
อำเภอปัวใช่ไหม
อำเภอปัวจ้า
ผมมีที่นั่นมีรีสอร์ทอยู่ที่นั่นผมรู้จักรีสอร์ทอยู่ที่นั่นกำลังขายอยู่ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อำเภอปัว
ค่ะได้ค่ะ
ขาย32 ล้าน
ค่ะ
เดี๋ยวผมส่งไอ้นี่ให้โฉนดให้
ได้ จ้ะ
ขาย2 ล้านฝากด้วยเพื่อมีใครสนใจที่อำเภอปัวเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ จ้ะได้เลยจ้ะ
รีสอร์ท ประมาณน่าจะประมาณไร่กว่า
เดี๋ยวขายน้ำพริกขายน้ำพริกสักปีเดี๋ยวซื้อเลยจ้ะ
จริงมาเนี่ยโอ้ย
ยี่เก๋เลย
แต่ถ้าวันนั้นผมไปที่ตรงนั้นผมทักหานะ
ได้ได้
เลี้ยงข้าวด้วยนะ
จ้า
เออ
ปูเสือด้วย
โอ้เตือ
บอกพี่ยาวันที่22บิ๊กซี
22พี่ตีพี่ยาจะว่างไปหรือ
บิ๊กซีนั่นเริ่ม22จนถึงสิ้นเดือน
35 3,500ค่ะ
ต้องการสั่งของทำยังไง ต้องหาตัวแทนครับ ต้องหาตัวแทนฮิวอย่างเงี้ยเนี่ยข้างในเนี่ยคือตัวแทนมาเลยเนี่ย ต้องหาตัวแทนคนใดคนหนึ่งที่จะส่งของให้ครับ คนที่มาเอาเนี่ยคือตัวแทนเอาไปขายหมดเหรอครับ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อได้ พี่ไอ้ไหน สั่งที่เพจตุ๊ตะอยากขายก็ได้ครับ ตุ๊ตะอยากขาย เจ๊หมูคนลุมนั่นคือเป็นเพจที่แล้วก็พี่โกดังพี่ญาคนรุม ติดต่อ ก็สั่งได้ ก็เหมือนตลาดนัดขายกันที่เราตักขายกันครับ ชิมสักโลได้ไหมครับ
ได้
จัดให้
โอ้
โอเค เดี๋ยวคุยกับผมนะ
ค่ะเอาเบอร์โทร
นี่ผมไปดิวเรื่อง ได้ครับเดี๋ยว ทักผมดีเป็นให้เป็นชาแนลทักมาเลย
เอาไปแล้วไม่มีตอบสักรอบนึง
จริงเหรอ
โอ้โห
มา
ได้ dealer น่านแล้วพี่ยา
เออพี่ยายกให้คนนี้
ผมได้ dealer น่านแล้วทีนึง
แต่ว่าน้ำพริกอ่ะไม่ต้องนะ
พริกเอาเถอะ
พี่ยาให้แต่ครีมกันแดด
เอาเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ตะกี้พี่ยาบอกเขาไปแล้ว
บอกใคร
บอกเขาไปแล้วว่าเท่าไหร่ ได้ลด
สั่งมา สั่งที่เป็นเองได้เลยใครสั่งใครอยากเป็น dealer ประจำจังหวัดผมมี rate ให้
คนแย่งอะไร
น้ำพริกครับ เงินสด
นะ
ก็ไม่ต้องเงินสด เข้าใจเงินสดครับ
พี่ยาไม่ชอบเงินติด พี่ยาค้าขายนะไม่ชอบนะที่จะมีแบบอะไรนะ
ครับ
เหมือนกับซื้อของก็เหมือนกันมาวางไว้แล้วขายก่อนไม่เอาพี่ยาเป็นคนไม่ชอบพี่ยาทำอะไรคือพี่ยาจะจ่ายเงินสด
หมายถึงว่าของไว้พี่ยาเอาเงินสดให้ไปเลย
แต่ถ้าลูกค้ามาบอกว่าพี่ยา ติดก่อนได้ไหมเอาไปขายก่อนเนี้ยพี่ยาก็ไม่ให้นะ
อ๋อ
พี่ยาไม่ชอบขายเงินติดอ่ะ
ครับโอ้เต็มรถแล้วเมื่อกี้มาไม่เต็มรถเลยมาทีเต็มรถแล้วขึ้นคันที่สองแล้วครับนี่ขึ้นคันที่สองแล้วไปขายที่ไหนนะครับ
ขายใน Shopee ครับ
ใน Shopee อ๋อขาย
ขาย Shopee
Shopee
ขายเก่งแสดงว่าขายเก่ง ดูดิ
ผลงานคนนี้แน่เลยถ้า Shopee อ่ะเนี่ยคนนี้แน่นอน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่คนนี้แน่นอนเลยถ้า Shopee อ่ะ
ลูกสาวเปิดตะกร้าใช่ไหมลูกใช่ไหม
กำลังนับอยู่พี่ยาเดี๋ยวหลง โอ้โห
อยากเปิดตัว
โอ้โห ดูดิ
แต่ละคนน่ะแพ้กันที่ไหนล่ะ
โอ้โห
แต่ละคนนี่เลือกกันไม่มีใครยอมใครนะพี่เอก
โอ้โห ดู
มา
โอ้โห
ไม่ นี่เข้ามาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะไม่ถึงนะ พี่เอกเขาเดินมายังไม่ถึงฮะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
โอ้น่าน
น่าน
มีเพจไหมมีเพจไหม
เพจไหม
ชื่อเพจตั้งเพจได้ไหมหรือขายหน้าร้านอย่างเดียว
เพจอะไร จังหวัดน่านเพจอะไร
ฝนคนลุมแต่ว่ายังตั้งไม่ได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มันสลับนั่นไม่ได้เพราะเรา
นี่เป็นวิดีโอใช่ไหม
ตกด้วยแต่
อ๋อ
แต่ว่าหน้าร้าน
หน้าร้าน
โลตัสปัว
โลตัสปัว
ป้า
แล้วก็
แล้วก็บิ๊กซีน่าน
บิ๊กซีน่านโอเคหลักๆอยู่สองที่นี้
จ้า
เอาวิดีโอว่า คนไหนอยากกินสินค้าหรืออยากกินอะไรก็แล้วแต่ในโรงงานพี่ญาคนรุมนะ ไปสั่งกับเขาได้เลยตู้ตาอยากขาย เพจตู้ตาอยากขายของแท้แน่นอนมาทุกวันไป
คุณจำเป็นบอกว่าเรารักพี่ยา
เนี่ยการรถเนี่ยของเขาหมดเลยนะ สองคันสองคัน
คุณปานีแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ คุณต้นค้อมบอกแชร์ตลอดเลยครับ
ไป
คุณปานีบอกว่าคุณเอกครับพี่ยาให้หน่อยค่ะ
เกียร์มีคนเหมาไปหมด
สวัสดีครับ
ไม่ผ่านพี่เอก
ฝากด้วยกันเลยนะ
ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ชนะ
พี่ยาให้รูปหน่อยครับ
ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ชนะ
อร่อยครับ ถ่ายรูปหน่อย
ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ชนะลูกค้า
ไปตลาด
เกลือยังขายดีอ่ะ
ไข่ยันเกลือ
เน้นเกลือ
โอ้น้ำปลาก็มี
น้ำปลาก็มีเกลือก็มี
ไปตลาดมายังกำลังจะไปครับผู้ชมกำลังจะไปตามมาเลย ใครที่อยากไปดูตลาดกันวันนี้นะครับตามมา
คือย่าแม่ขอลูกนะแม่ดูหนูทุกปีตลอดเลยลูก
เรือห่อละ15 บาทพี่เอก
ขอบใจลูก
น้ำมันหมูก็ขึ้นไม่ทันเร็วๆน้ำมันหมูอ่ะ
ขอบคุณคุณตูนกิ้งแก้วแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ
มาแล้วนี่ไงปลาซีวาหลง ปลาซีวาหลงอร่อยห่อละ 20
ก็แต่ห่อเขาสวยเนาะ
พี่เอกบอกว่าพี่หลงเนี่ยเชื่อพี่ยาเด็ก
นะ
เวลาพี่ยาบอกอะไร
ผมสั่งแล้วไงครับ
ไอฟิวอะพี่ยาบอกให้ไปทำกับพี่หลงแล้ว แค่อยู่เฉยๆก็ได้เงินใช่ไหมจะไปดิ้นรนทำไมอยู่เนี่ยดีแล้ว
ครับ
อยู่ที่อื่นนะไล่ออกไปเลย
ครับ
พี่เอกคนอ่ะไล่ออก
เอ้าไล่ผมเรื่องอะไรอีกอะ
อยู่ที่อื่นไง
ผมไปอยู่ที่ไหนผมไม่ไปไหนเลย ผมไม่รู้อยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
อยู่บ้าน ผมจะมาซื้ออยู่ที่นี่อยู่แล้วยังมาให้ผมไล่ให้ผมออกอีก
ล้อปูหมดจ้ะ
ขอบคุณครับ
หมด
ดำดงไม่มาแล้วครับดำดงลาออกจากสอนรามน้ำเพชรไปแล้วครับ
อ๋อมันออกไปแล้วใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าอยากดูพี่ป๋องกับปะทะดำดงดำดงเขาไม่ออกจากวงไปแล้วครับ
แม่เดี๋ยวผมจะดัมราคาลงมาให้แม่ใส่25 บาท
เออดี
จัดไป
ดี
อะไร
ยิ่งถูกยิ่งดี
มา2 วันดำเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันผลตอบรับดีเราดัมราคาลงให้เหลือ25 บาทเพื่อที่เขาจะรับไปขาย
อ๋อ
ใช่ไม่งั้นมันเขาขายไม่ได้นะ30ไปต่อไงไปไม่ได้
ต่อได้ ได้ค่ะแม่
ทำไมไม่ลดเลยล่ะลดเลยดิ
15 บาท
เอาเลยเหรอครับ
แล้วคนที่ซื้อ30ไปนี่มาขอลดได้ไหม
ไม่บอกแคชเชียร์ด้วยนะจะลดจะเลิกอ่ะ
ถ้าจะหล่นไปทั่วเลยอะ
มาครั้งแรกเยอะซื้อไปเยอะ น้ำยาล้างจาน15 บาทดีมาก
อืม
ใช้ดีมากลูกค้าใช้ดีจริงไป
ครับ
ชอบสูตรมะนาวสูตรแอปเปิ้ลก็ดีนะสูตรแอปเปิ้ลเนี่ย แอปเปิ้ล
เดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมีแม่ครัวแล้ว
ดีแอปเปิ้ลดี ดีมากดีมาก
ใช้น้ำยาล้างจาน
อืม
5 บาท
ไอ้นี่
เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม
อ๋อสัมมนา
จะเรียนไม่เลิกเรียนอยู่นั่นแหละ
อยากเรียนจัง
ป่านนี้จะเรียน
การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดพี่ยา
บอกพี่ยาที่สุดนะคะบอกพี่ยาบอกว่าแก่ป่านนี้จะไปเรียนแล้ว มีผัวดีกว่า
เฮ้ย
เรียนแล้ว เฮ้ยอายุเท่าไหร่แล้วนะ
พี่อยากผม
กี่ปีแล้ว อายุกี่ปีแล้วตั้งแต่กี้อ่ะ
37
37 38 ครับ
ไม่ต้องเรียนแล้วพอไม่ต้องเรียนแล้ว
พี่ยาบอก
มีผัวจ้ะ
มีฮะมีอะไรนะ
เมียมีเมีย
มีเฮ้ยมีอะไรกันแน่
มีเมีย
ผัว
หรือมีผัว
ไม่รู้
หรือมีเมีย
เขาดูอยู่เขาดูอยู่
เขาอยากดูหรือเปล่าเขาอยากให้ดูมาอยู่มา
เขาดูอยู่
เขา
พี่ยาแซวอยู่เนี่ย
บอกว่าเออได้คิดถึงไม่มาแล้ว
อ้าวเอากูไม่เกี่ยว เชี่ย
แล้วเขาบอกว่าไงนะพี่เอก
เดี๋ยวขยับก่อนมันถ่าย พี่ยาคะรบกวนพี่ยาขยับหน่อย
ส่วนเป็นยังเป็น แทนที่มึง
อะไรครับ